เรื่องทำบุญไก่ก็เต็มที่ครับเป็นคนชอบทำบุญครับเต็มร้อยนะครับ มาครับ เมื่อคืนน่ะไผหมานเนี่ยเนาะ ตำไทยนะครับตำไทยนะครับ ตำไทยงวดประจำวันที่นะครับ16กันยายนนะครับ วิ่งบนไก่ให้เด่น7นะครับเด่น7เด้อพี่น้องเด้อ ไก่ให้เด่น7นะครับ ให้เด่น7ไปซื้อนี่อั้นไว้พี่น้อง เด่น7นะครับส่วนตัวรองนะครับตัวรองนะครับ ก็ให้รอง1นะครับเลข1เด้อพี่น้องเด้อตัวเนี้ย เด่น7รอง1นะครับ พี่กัญญนัทไพบึงนะครับอยากร่วมทำบุญด้วยโอเคนะครับเดี๋ยวไก่จะไปลงที่หน้าเฟซนะครับ ไก่จะไปลงที่หน้าเฟซนะครับเด้อ ส่วน วิ่งบนนะครับก็จะมีเด่น7นะครับไก่เน้นให้ที่เลข7นะครับ งวดประจำวันที่16กันยายนนะครับปี65นะครับนะ ส่วนตัวรองก็จะให้รอง1นะครับ รอง1ส่วนวิ่งล่างก็จะให้เป็นวิ่งล่าง4นะครับ ตัวเดียวเลยนะครับ นี่นะครับ ใครที่เจอตัวเลขก่อนนะครับ ถือกระซ้างนะครับถือว่า ดวงของคนเท่านี่มัน บ่เข้าไผออกไผนะครับขึ้นอยู่กับดวงนะครับ ตั้งแต่ผมได้กำไรตติยามาเนี่ยผมซื้อไปยังไงก็ถือพี่น้อง ส่วน2ตัวนะครับ3ตัวนะครับขอประทานอภัยนะครับพูดผิดนะครับ ส่วน3ตัวก็จะมีนะครับ นี่714 714นะครับ3ตัวนี้ฟันธงนะครับมีตัวเดียวนะครับ super sharp ให้นะครับ super sharp สำหรับหวยน้องอัดก็ชนกับส้นกับพี่พอนะครับ ส้นอยู่ตัวหนึ่งนะครับชนหนึ่งตัวนะครับ หนึ่งตัวหรือสองตัว ส่วน ตัวต่อไปนะครับ ส่วนตัวต่อไปก็จะเป็น85นะครับ นี่คือชุดกันนะครับไก่ให้นะครับเป็น85นะครับ85 75นะครับ85 75นะครับ คันมาลงซ่านะครับคันมาลงซ่ากะยาน FC เฮาหาซื้อลอตเตอรี่บ่ทันนะครับบ่ได้นะครับคือจังหวยน้องอัดเมื่อกี้นะครับไปเข้านะครับไปเข้า3ตัวหน้านะครับ725นะครับไปเข้า3ตัวหน้านะครับ3ตัวหน้าของฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไปโดนนะครับเข้าตรงๆเลยนะครับ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็เป็น74นะครับนี่นะครับ ชาบไห่ใกล้ชาบไห่กันนะครับเด้อ ไก่ชาบ74ให้นะครับแล้วก็14นี่ก็ชาบให้นะครับ ชาบ14ตัวต่อไปนะครับนี่คือตัวชุดรองนะครับชุดรองชุดล่าง4ก็จะมี74 14 64นี่64นะครับ ส่วน74จะเป็นตัวชาร์ปบนกับชาร์ปล่างจับให้เป็นตัวชุดเด่นไก่กาไก่ชาร์ปให้นะครับ โอเคครับพี่หนูนาเดี๋ยวไก่ add เพิ่มเพื่อนไปนะครับ add ไปนะครับเดี๋ยวเฟซส่วนตัว add ไปนะครับ แล้วก็ ส่วนตัวต่อไปนะครับก็จะเป็น84นะครับเนี่ย ชุดล่างนะครับ ชุดล่างเป็น84นะครับ แล้วก็16นะครับเนี่ย16นี่ไก่ก็ชาร์ปให้นะครับ ชาร์ป16นะครับ ตัวที่เป็นปากกาสีเขียวที่ไก่ ขีดให้น่ะจะให้เป็นชุดตัวเด่นนะครับ ชุดเล่น ชุดที่คนที่งบน้อยนะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลเฮาจังซี่นะครับเฮาก็ไปซื้อปึ๊บเนี่ย เด็กไทยนะครับ เราบ่ต้องไปหวังรางวัลที่1หรอกครับพี่น้องเนี่ย เอา2ตัวให้มันถือก่อนเนี่ย เนี่ยนะครับ นี่นะครับ เนี่ยคือชุดเน้นนะครับ ส่วนตัวสุดท้ายนะครับตัวสุดท้ายก็เป็น18นะครับเนี่ย เป็น18นะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับเนี่ย ตอนแรกว่าจะไม่เปิดเผยตัวเลขนะครับก็ มันก็จะเป็นการที่ดูไม่ดีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับไม่ดีนะครับเพราะว่า FC แล้วก็ดูติดตามการไลฟ์สดบางคนก็ติดตามนะครับบางท่านก็ไม่ได้ติดตาม ไม่ได้กดกระดิ่งการแจ้งเตือนนะครับ จึ๊บใครเอ่ยเนี่ยใครเอ่ยใครมาเนี่ย ใครมาเนี่ย ใครมาเนี่ย อ้าว มีเด็กน้อยมาครับมีเด็กน้อยมา <laughs> ใครที่ติดตามหวยน้องอัดนะครับอะไรเย็นๆเวลาเงียวใส่พ่อที่ลูก ไหนดูดิ เรียบร้อยโอ้ยพี่น้อง สีหักพ่อแห้งแต่ลูกโอ้ยเบิ่ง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  ใส่เบิ่งกางเกงนี่พ่อพระดิแกหอดไปออกอยู่นั่นเปียกเบิดแล้ว โอ้ยสวัสดีครับไป น้องอัดสวัสดีครับหรือยัง โอ้ยเนาะเอามาบ่หันพี่น้องมาว่างลุงเงียวปอดเลย หักกันแห้ง สำหรับใครนะครับที่ติดตามหวยน้องอัดอยู่นะครับไก่จะไปลงจากไลฟ์นี้ไก่จะไปขึ้นไลฟ์ที่เพจของน้องอัดนะครับ จะไปขึ้นไลฟ์ที่โน่นนะครับถ้าอย่างนั้นก็ เอาเป็นว่าไก่จะลงตัวเลขให้ก็แล้วกันนะครับไม่ไลฟ์นะครับ ของเพจน้องอัดจะไปลงตัวเลขนะครับใครที่ยังไม่ได้ติดตามเพจของน้องอัดก็อย่าลืมติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับไก่ก็ขอกราบ